ดูสิทำไมเขาแบบใจดีขนาดนี้ล่ะเห็นคนสวยไป สุดยอด มา
เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของโรงทานที่มาร่วมในงานที่วัดเนินสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงทานกันเลยค่ะไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นส้มตำข้าวผัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ตรงนี้จะเป็นลอดช่องสิงคโปร์นะคะจากคุณคันชิต คุณสุพัฒน์คุณจินดาพร้อมครอบครัวที่มาร่วมในงานนะคะโรงทาน นี่แกงเขียวหวานขนมหวานขนมฟักทองเพื่อน เลือกกินได้เลยค่ะในส่วนของโรงทาน ตรงนี้จะเป็นซุ้มก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำเต้าหู้สมุนไพรแต่ยังไม่ได้เอาขึ้นมาตั้งนะคะเพราะว่าเพิ่งมาถึง ตรงนี้อะไรเนาะ ลูกชิ้น ขนมหวานนะคะ พอตักเสร็จแล้วก็จะ ถือมานั่งกินตรงนี้ค่ะจะมีโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้นั่งรับประทานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มไอศครีมค่ะโรงทานไอศครีม ใจดีใจดี ตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ได้รับ การสนับสนุนจากอตก.ทรุ่งไพศาลคุณรุ่งนภาดุสิตคุณเพ็ญศรีจำปาเงินสอบต.นงรักคุณอนุธิดาได้ฤกษ์นะคะ เยี่ยม
ของเรา คุณภาพไม่เน้น
นี่
ไม่เน้นที่ว่า
ค่ะ
แล้วต้องก็หยิบได้เหมือนกัน
อันนี้นำมาทำโรงทานใช่ไหมคะ
ค่ะเอามาทำโรงทานค่ะเวลา
ใช่ไหม
ค่ะ
ขออนุญาตเอาไปลง YouTube นะคะ
นี่ค่ะ
เห็นว่า เริ่มจะมากัน เยอะแล้ว
อันนี้มันจี๊ดอ่ะ เสียงดีค่ะ
อืม
เกินบุญเกินบุญ
ฝากกระเป๋าจะคู่นี้เด้อ ก็แอบถ่ายแล้ว ก็จะเป็น ขนมลอดช่องนะคะ
ข้องแตงไทยค่ะ หวานเย็นชื่นใจนะคะ ไม่ขายคนสวยเลยจะได้ติดตามจะได้ติด
หวานเย็นชื่นใจค่ะ เขาไปแอบถ่ายมาแล้วนะ
อะไร จุยจุย เละเละแล้วชอบจ้าแล้วชอบอะไรนะ แตงไทย แล้วชอบแตงไทยหวานเย็นชื่นใจค่ะกินแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้วรอดค่ะกินแล้วเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะเศรษฐีเศรษฐีแจกเศรษฐีรับจ้า เชิญค่ะเศรษฐีแจกเศรษฐีรับจ้าเชิญจ้าเชิญจ้า ว่ากับพ่อหลักโกงหลักมาเลย
เป็นร้านลูกชิ้นทอดนะคะ มีน้ำด้วยน้ำไว้บริการ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยานะคะ จีนน้ำยาน่ากินมากเลยเลือกกินได้เลยนะคะใครมาร่วมงานในวันนี้นะคะอิ่มหนำสำราญกันทุกคนนะคะไม่ต้องกลัวอดนะคะ มาร่วมทำบุญแล้วก็ยังได้อิ่มท้องกันทุกคนด้วยค่ะ นี่ในส่วนบรรยากาศของ โรงทานนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะงานกิน ดูสาวๆคณะกรรมการวัด สาวๆที่สวยทั้งนั้นเลย
นี่เขาเห็นคนสวยเขาก็ทำอย่างเงี้ย ดูเขาทำเนี่ยมีอีกไหมเนี่ย
อร่อย
ดูสิทำไมเขาแบบใจดีขนาดนี้ล่ะเห็นคนสวยไป สุดยอด มาก็กิน
นะคะ
ตามนี้มาตามกัน
มายืนตรงเนี้ย
ทานด้วยแตงโม ตั้งอกตั้งใจฝาดจังเลยเงยหน้าหน่อย ไม่เงย เงย ไม่ใช่ไงมาจากไหนล่ะเงย เงยหน้าขึ้นหน่อย เงย
เดี๋ยวมาเอานะไปเอายายมานั่งนี่ก่อน
โรงทานส้มตำค่ะมีส้มตำ อย่างเลย มีข้าวต้มด้วยนะคะเลือกกินได้เลยค่ะ สำหรับบรรยากาศในการเลี้ยงโรงทานก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ